กรณีเรื่องของข้อพิพาทจีนกับอินโดนีเซียเกี่ยวกับ ใกล้พื้นที่หมู่เกาะนาทูน่า ซึ่งเป็นมาหลายสิบปีเช่นเดียวกัน อินโดนีเซียได้มีการกวาดล้างเรือประมงที่รุกน่านน้ำใกล้กับเกาะนาทูน่า หนึ่งในนั้นก็คือเรือประมงของสัญชาติจีน นะซึ่งรัฐบาลอินโดนีเซียได้ประกาศแผนพัฒนาแหล่งประมงอันอุดมสมบูรณ์ใกล้หมู่เกาะนาทูน่า แต่ทีนี้ปัญหาขัดแย้งกับประเทศจีนก็คือว่าจีนเองได้ประกาศ สิทธิทางประวัติศาสตร์ในหมู่เกาะทะเลจีนใต้ในทะเลจีนใต้ โดยลากเส้น ออกไปถึงประมาณ 2,000 กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมน่านน้ำถึง 90% ตามยุทธศาสตร์เส้นประ9เส้นหรือ Nine Dash Line ล้ำเข้าไปในเขตน่านน้ำของฟิลิปปินส์มาเลเซียเวียดนามราวประมาณ 200-300 กิโลเมตรทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการโต้แย้งสิทธิทางประวัติศาสตร์ของประเทศจีน
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำตารอ ชมอดรชา ลัง เรื่องราวชีวิต
ขอสวัสดีครับทุกฟังครับขอเปิดผมดร.ชาลอนะฮะในช่วงของการที่มาคุยเรื่องของกฎหมาย ภายในประเทศระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับเช่นเดิมนะฮะร่วมดูเนทช่องดร.ชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป
ตามลำ
เพียงแค่ 15-20 วินาทีนะครับเพื่อแลกกับการดูฟรีของท่าน <laughs> โอ้โหสโลแกนนี้มันได้ใจมากเลยนะเพียงแค่ 15-20 นาทีเพื่อแลกกับการดูฟรีของท่าน <laughs> ว่ากันไปนะครับร่วมดูเนทร่วมสนับสนุนแต่ท่านใดที่จะร่วมสนับสนุนโดยการซื้อ สนับสนุนเป็นสติกเกอร์หรือเป็นรูปอะไรก็ได้นะฮะตามนโยบายของ YouTube นะ วันนี้มีเรื่องต้องคุย ที่ทะเลจีนใต้นะเรื่องของกรณีขัดแย้ง ระหว่างประเทศจีนกับทางด้านของ อินโดนีเซีย นะครับเรื่อง พื้นที่ใกล้เกาะลาทูน่า เนื่องจากปัญหาเรื่องของการที่ประเทศจีนนั้นลากเส้นนะครับเส้นประ9เส้นหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Nine Dash Line นะครับและที่สำคัญก็คือว่ามันลากเข้าไปนะฮะ2,000 กิโลเมตรออกจากจีนนะครับไปมันก็ครอบคลุมเนี่ย สิทธิทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันยาวไกลมากนะมันล้ำนะมันลุกล้ำเข้าไปที่เขตน้ำของฟิลิปปินส์มาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซียบรูไน ทำให้เกิดมีปัญหาข้อขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะที่ทางด้านของ อินโดนีเซียนี่ฮะ เป็นประเด็นที่ เนี่ยครับมีการปะทะกัน นะครับขัดแย้งทำให้กับทางด้านของอินโดนีเซียนั้นต้องส่งเรือรบ เข้าไปตรวจสอบและมีการกล่าวเตือนว่า ขอให้เรือ ประมงนะครับต้องออกจากพื้นที่ นะครับของ อินโดนีเซีย จากปัญหาพื้นที่ในทะเลจีนใต้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และยังเป็นพื้นที่ที่มีส่วนสำคัญในการขนส่ง เดินเรือ โดยทะเลจีนใต้นั้นเป็นพื้นที่ที่พิพาทระหว่าง หลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนฟิลิปปินส์บรูไน มาเลเซียเวียดนาม ไต้หวัน นะและก็อินโดนีเซีย ซึ่ง แต่ละประเทศก็มีข้อขัดแย้งข้อพิพาท ในการอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนบนเกาะนาทูน่า ที่ติดอยู่กับทะเลจีนใต้ ดูท่าว่าเรื่องนี้จะไม่ได้จบง่ายๆนะฮะนักวิเคราะห์มองว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ได้จบง่ายๆเพราะว่าความขัดแย้งที่ยาวนานระหว่าง อินโดนีเซียกับจีน ดูท่าว่าจะไม่สิ้นลงง่ายๆเพราะล่าสุดนะครับมีสัญญาณที่ไม่ดีว่า อาจจะเกิดเรื่องของความรุนแรง เรื่องของการกัดบาดหมางมีการที่จะ นำไปสู่เรื่องของการใช้ กำลังก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าจากปัญหาเรื่องของจีนนั้น ได้ ประกาศสิทธิทางประวัติศาสตร์นำไปสู่การที่ขีดเส้นแล้วนี่ครับมันไปทับอยู่บนเกาะ นาทูน่า เลยทำให้ทางด้านของอินโดนีเซียนั้นถึงกับ ประกาศเตือนเลยนะครับบอกว่า ให้จีนนั้น นำเรือประมง นะครับหรือว่าเรือตรวจการทั้งหลายนั้นออกจาก เขต เศรษฐกิจของ อินโดนีเซีย ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะฮะทางด้านของสำนักข่าว นะครับก็มีการรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ ด้าน ความขัดแย้งก็คือว่า กองทัพของอินโดนีเซียได้ส่งเครื่องบินขับไล่ และเรือรบ ออกลาดตระเวนใกล้กับหมู่เกาะนาทูน่า ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับประธานาธิบดี โจโกวิโดโดนะครับก็ได้เดินทางไปเยือนหมู่เกาะนี้เมื่อวันพุธที่ 8 มกราคม นะ ซึ่ง เพื่อเป็นการตอกย้ำสิทธิทางอธิปไตยเหนือน่านน้ำ รอบ เกาะพิพาทที่จีนอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนและส่งเรือตรวจการชายฝั่งออกมาป้วนเปี้ยน หลายครั้งเช่นเดียวกัน ก็ ประธานาธิบดีก็ออกไปปักธงเลยนะ <laughs> ไปปลูกต้นไม้ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะไปปลูกต้นไม้ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าที่อินโดนีเซียนะครับ ประธานาธิบดี โจโกวิโดโดก็มีการไปแสดงอาณาเขตแล้วครับว่านี่นะเป็นเขตพื้นที่ของอินโดนีเซีย ทะเลจีนใต้เป็นจุดที่จีนนั้นอ้างเรื่องของกรรมสิทธิ์ ส่วนใหญ่ ทับซ้อนกับหลายชาตินะครับโดยข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ ที่มีขึ้นระหว่างจีนกับ สี่ชาติได้แก่ สี่ชาติในอาเซียน มีฟิลิปปินส์มาเลเซียบรูไนเวียดนาม นะฮะและ อินโดนีเซียด้วยนะฮะต้องเป็น5ชาติ แต่นอกจากนี้ก็ยังมีไต้หวันนะครับเข้ามาร่วมแจมอีกชาติหนึ่งเช่นเดียวกัน บอกโอ้โห ศึกแห่งผลประโยชน์นี่มันเยอะเช่นเดียวกันนะ อ่ะแต่ทีนี้ ปัญหาก็คือว่า นักวิเคราะห์มองว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีการแย่งอะไรพื้นที่ในทะเลจีนใต้กันนักหนา มีความสำคัญอย่างไรหรือทะเลจีนใต้ถึงได้มี หลายประเทศนะแสดงเรื่องของอาณาเขตของตนเอง นักวิเคราะห์มองว่าทะเลจีนใต้นั้นเป็นยุทธศาสตร์และการเมืองที่สำคัญ นะครับเพราะว่าทางด้านของ South China Sea หรือทะเลจีนใต้นั้นเป็นทะเลปิด ที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่กินทั้งประเทศสิงคโปร์ถึงช่องแคบไต้หวันรวมถึงอ่าวตังเกีย และประเทศไทยมีเนื้อที่ประมาณ 3,500,000 ตารางกิโลเมตร มีเกาะเล็กๆอยู่ประมาณ200เกาะ ในแนวหมู่เกาะสเปลี่และหมู่เกาะพาราเซล นะครับซึ่งหมู่เกาะพาราเซลนั้น นะครับ มีการขนส่งน้ำมันและก็สินค้าต่างๆมายังภูมิภาค ของ เอเชียแปซิฟิกอย่างต่อเนื่องต้องผ่านช่องแคบมะละกา ต่อไปนี้นะครับก็ยังเป็นพื้นที่อื่นๆนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของทะเลจีนใต้ซึ่งมีเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาติทั้งน้ำมันแก๊สธรรมชาติการขนส่งทางทะเลโอ้ยผลประโยชน์มหาศาลที่ หลายประเทศนะครับก็ต้องการที่จะจ้อง ชิ้นปลามันจากทะเลจีนใต้ ทีนี้ ด้วยมีการ ขนส่งทางเรือ นะครับเป็นจำนวนมาก ทำให้การจราจรทางทะเลนั้นค่อนข้างที่จะ คับคั่งมาก และก็มีเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ใช้เส้นทาง ทะเลจีนใต้นะครับ จัดเป็นหนึ่งอีกเส้นทางของการขนส่งทางเรือที่สำคัญเช่นเดียวกัน ทะเลจีนใต้นะฮะอยู่ทางใต้ของจีนแผ่นดินใหญ่และเกาะไต้หวัน และอยู่ทางตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐซาบาและรัฐซาวรักของมาเลเซีย และบรูไนอยู่ทางเหนือของอินโดนีเซีย อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของคาบสมุทรมาลายูและสิงคโปร์ และอยู่ทางใต้ของอยู่ทางตะวันออกของเวียดนาม จึงมีหลายประเทศนะครับหมายปองนะครับทำเลทอง <laughs> พื้นที่ทองคำบริเวณดังกล่าวเช่นเดียวกัน ซึ่งอย่างที่ผมว่านะฮะอุดมไปด้วยทรัพยากรน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติมหาศาลใต้ท้องทะเล นะฮะ ดังนั้นต้องมาติดตามว่าสถานการณ์นะ เรื่องของหมู่เกาะ ลาทูน่า จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้พักสักครู่
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนประโคนชัย น้ำใจงาม งามใจรัก ชมน้อง ดร.ชา
ครับกลับมาในช่วงที่2นะครับคุยกฎหมายกับผมดร.ชาลอนะฮะเช่นเดิมร่วมดูเนตช่องดร.ชาโดยการไม่กดข้ามโฆษณา จนเร็วเกินไปนะฮะเพียงแค่ 15-20 นาทีดูฟรีนะ20 ถึง 20 นาทีนะครับคุ้มค่ากับการดูฟรีนะครับก็สามารถที่จะ สนับสนุนรายการได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณไปยัง ผลิตภัณฑ์แปรรูป นะครับเกษตรแปรรูปของไร่ดร.ชานะครับมะขามแช่อิ่มมะขามหวานและก็มะขามแปรรูปขอบคุณไปยังน้ำส้มภูเรือ ใหม่สดสะอาดคั้นสดทุกวันนะครับ รับรองคุณภาพนะครับอย่างนี้เลยครับ number one นะครับสุดยอดนะครับเรื่องของใหม่สดสะอาดส่งตรงทุกวันเช่นเดียวกัน มาที่เรื่องของการอ้างสิทธิ์ เหนือทรัพยากรธรรมชาติและน้ำมัน นะฮะ ในพื้นที่ขัดแย้งกรณีที่เกิดขึ้นจากการอ้างสิทธิ์ของ ประเทศจีน อินโดนีเซีย นะครับ อินโดนีเซียเองก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าการที่จีนนะครับ เผยแพร่แผนที่9เส้น9ประ เส้น9เส้นประ9เส้นนะฮะ เข้ามารุกล้ำนะครับคลุมเครือนะครับถึงหมู่เกาะ นาทูน่า ทั้งที่บริเวณดังกล่าวนะครับเป็น แหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ของอินโดนีเซีย อินโดนีเซียก็ตอบโต้ด้วยการจัดซ้อมรบทางทหารในหมู่เกาะนาทูน่า ส่วนมาเลเซียเองนะครับก็อ้างว่าก๊าซธรรมชาติหลายแห่งของบริเวณนอกชายฝั่งของเกาะซาวรัก ซึ่งอยู่ในน่านน้ำที่จีนอ้าง กรรมสิทธิ์ทางสิทธิทางประวัติศาสตร์นั้น ปรากฏว่าจีนเขาก็ไม่ใส่ใจนะครับแต่จีนก็ไม่เคยใส่ใจที่จะฟังคำทักท้วง หรือ <coughs> จะพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติเหล่านี้มาก่อนแต่เมื่อมีมาเลเซียพัฒนาแล้วจีนก็จะมาเคลมสิทธิ์เช่นเดียวกัน <coughs> เข้าไปฮะ เมื่อมีการซ่อมบำรุงหรือมีการพัฒนาและจีนก็จะมาเคลมสิทธิ์ชุบมือเปิด เวียดนามกับจีนนะครับต่างก็อ้างกรรมสิทธิ์เหนือแหล่งน้ำมันในพื้นที่นอกชายฝั่งเวียดนาม โดยบริษัทขุดเจาะน้ำมันของทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเข้าไปเจาะ สำรวจบริเวณดังกล่าวได้ตามกำหนด โดยแหล่งน้ำมัน ดอยฮัน หรือหมีใหญ่นะ ไดฮันนะครับไดฮันหรือหมีใหญ่ของเวียดนามก็อยู่ในเขตน่านน้ำที่จีนอ้างสิทธิ์ทางประวัติศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันอ๋อเอาหมดละ ฟิลิปปินส์นะ ฟิลิปปินส์เองก็มีข้อขัดแย้งกับประเทศจีนนะครับกรณีเรื่องของฟิลิปปินส์สำรวจและก็ผลิตก๊าซน้ำมัน และ คอนเดนเซต ในแหล่ง มาลา ปายา นะครับมาลาปายาและก็คามาโก ที่อยู่ในน่านน้ำที่จีนก็อ้าง สิทธิทางประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันทำให้เกิดข้อพิพาทที่เกิดขึ้น นะจีนเอาไปหมด <laughs> ก็เพราะคุณเล่นลาก 2,000 กิโลเมตรลองคิดดูซิว่าจะไปถึงขนาดไหน 2,000 กิโลเมตรไปสินะฮะ ซึ่ง จากคำกล่าวของจีนนะครับที่อ้างถึงสิทธิ์ สิ่งที่เรียกว่าเส้นประ9เส้นหรือ Nine Dash Line ที่จีนได้ลากครอบคลุม น่านน้ำในทะเลนะครับซึ่ง90%จาก แผ่นดินใหญ่นะครับออกไป 2,000 กิโลเมตร และก็ล่วงล้ำเข้าไปเขตน่านน้ำของฟิลิปปินส์มาเลเซียและเวียดนามราว 200-300 กิโลเมตร เพื่อแสดงสิทธิทางประวัติศาสตร์ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเหนือน่านน้ำและก่อนหน้านี้ยังได้สร้างเกาะเทียม รวมทั้งรันเวย์และก็อุปกรณ์ทางทหารในพื้นที่ดังกล่าวเช่นเดียวกัน ก็เป็นเรื่องของประเด็นที่มีการขัดแย้งกันบอกเฮ้ย กลายจะเป็นประเด็นที่บานปลาย นะครับทีนี้เมื่อชาติอาเซียนนั้นไม่สามารถที่จะ ต่อกรกับทางด้านจีนได้ก็จำเป็นจะต้องมีการขอความร่วมมือไปยังใครฮะ ก็อเมริกา นะอเมริกานะครับแล้วก็ไปทาง ญี่ปุ่น ไปทางอินเดียและก็ ทางออสเตรเลีย ซึ่งก็มีการซ้อมรบกันมานะครับเพื่อข่มขวัญ ประเทศจีนเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของทางทะเล น่าสนใจนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ เนี่ยตัดไม้ข่มนาม <laughs> ตัดไม้ข่มนามนะก็เลยทำให้นักวิเคราะห์มองว่าเป็นไปได้ไหมที่ความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในเขตทะเลจีนใต้นำไปสู่ความขัดแย้ง และครุกรุ่นที่จะเกิดสงคราม นะครับอ่ะมันก็ มีข้อสันนิษฐานที่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับไม่สามารถที่จะตัด เรื่องของปัญหา เล็กๆตรงนี้ไปได้เช่นเดียวกัน แต่บางคนไม่เล็กนะเพราะมันเป็นความขัดแย้งนะครับกับภูมิภาคอาเซียนดังนั้นการที่ถ้าจีนเองนั้นต้องการที่จะแสวงเอาประโยชน์ตรงนั้นเนี่ย ทำให้เกิดข้อพิพาทบาดหมางกับสมาชิกของอาเซียนเช่นเดียวกัน นักวิเคราะห์ได้วิเคราะห์ว่าสถานการณ์ในการข้อพิพาทในทะเลจีนใต้นี่มันมีมาตั้งนานนะตั้งแต่ปี 2555 เนี่ยนะ เรือรบของฟิลิปปินส์ก็พยายามจับกุมเรือประมงชาวจีน ที่เกาะปะการังสกาโบโร ห่างจาก ชายฝั่งฟิลิปปินส์ประมาณ 222 กิโลเมตร ด้วยข้อหากระทำการประมงผิดกฎหมายการลักลอบเก็บปะการังหายาก หอยมือเสือขนาดยักษ์ และก็ล่าฉลาม เรือป้องกันชายฝั่งของจีนก็เข้าไปแทรกแซงเพื่อขัดขวางการจับกุมทำให้เกิดปัญหาเผชิญหน้ากัน 10 สัปดาห์ต่อมานะครับทั้งฝ่ายก็มีการตกลงจะประนีประนอมยอมความแต่หลังจากที่ เรือรบของฟิลิปปินส์นั้นถอยฉากไปเรือรบของจีนก็ยังคาอยู่ต่อ เท่ากับเป็นการยึดครองเกาะปะการังแห่งนี้ อย่างเป็นไกลๆเช่นเดียวกันให้มา ไปหลงกลการเจรจากับทางด้านของ รัฐบาลจีนและเผชิญหน้ากันอยู่นะฮะที่บริเวณหมู่เกาะสกาโบโร พอมีการเจรจากันต่อมาปรากฏว่าเอ้าต้องถอยที่ต่างคนก็ต่างถอยนะพอตกลงว่าต่างถอยก็พอฟิลิปปินส์ถอยทำเปรี้ยวไป แต่จีนไม่ถอยพอไม่ถอยก็เท่ากับว่าจีนนั้นรุกคืบได้ประกาศว่าหมู่เกาะสกาโบโรนั้น จีนได้ยึดครองไปเรียบร้อยแล้วเอากันง่ายๆกันอย่างนี้เลยนะ <laughs> เอาง่ายๆเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดนะครับ บางคนบอกอะไรเนี่ย ทำไมเล่นแต่จีนอย่างเดียว โอ้มันก็เป็นเรื่องจริงนะเนาะใครเอาเรื่องเท็จมาเล่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับที่มีการบันทึกเรื่องของประวัติศาสตร์ความขัดแย้งไว้ นะครับ ในปี 2559 นะฮะเรือประมงและเรือตรวจการชายฝั่งของจีนนะฮะ ได้ รุกล้ำน่านน้ำที่ เป็นประเด็นพิพาทหลายรอบหลายครั้งเช่นเดียวกัน อินโดนีเซียก็ออกแถลงการเรื่องอธิปไตยของประเทศ พร้อมส่งเครื่องบิน F-16 เข้าประจำเขตพื้นที่เช่นเดียวกัน ในปี 2560 นะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับอินโดนีเซียได้ประกาศเปลี่ยนแปลง ชื่อในแผนที่บริเวณเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือ EEZ นะครับว่า ทางเหนือของหมู่เกาะนาทูน่า เป็นทะเลนาทูน่าเหนือ ซึ่งจากเดิมใช้ทะเลจีนใต้นะครับปรากฏว่าทางด้านของ อินโดนีเซียนะครับได้ประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นทะเล นาทูน่า เหนือ นี่ไงประกาศเลยก็เปลี่ยนชื่อเลยนะครับไม่เอาแล้วทะเลจีนใต้ไม่เอาเพราะว่าถ้าใช้ทะเลจีนใต้ปั๊บเนี่ยจีนยังอ้างกรรมสิทธิ์อยู่ดังนั้นขอเปลี่ยนชื่อได้ไหมเปลี่ยนเป็นนาทูน่าเหนือทะเลนาทูน่าเหนือนะครับไม่ใช่แล้วทะเลจีนใต้นะไม่เอาไม่เอานะ ก็เลยเป็นประเด็นที่ ทางด้านของ เกาหลีอินโดนีเซียบอกว่านี่ฉันประกาศนะในเขต200ไมล์ทะเลนะ ของหมู่เกาะนาทูน่าเนี่ยฉันใช้ชื่อใหม่เป็นทะเลนาทูน่าเหนือดังนั้น จีนจะมาอ้างเรื่องของสิทธิทางประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้แล้ว เอาละฮะชิงไหวชิงพริบกันนะครับเรื่องของเปลี่ยนชื่อทันทีเลยนะครับเพื่อไม่ให้การที่จีนจะอ้างสิทธิทางประวัติศาสตร์กันได้ ว่ากันไป นะครับเรื่องของผลประโยชน์ระหว่างประเทศความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังไงก็ยังไม่จบ ทีนี้มาดูประเด็นนี้เนี่ยฮะสืบสาวเราเรื่องที่ว่าทำไมเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมสองประเทศถึงอยากที่จะแย่ง นะฮะ เรื่องของ หมู่เกาะ นาทูน่า หมู่เกาะนาทูน่านะครับอยู่ใกล้ทะเลจีนใต้อันเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่ง เมื่อปีก่อนนะครับรัฐบาลอินโดนีเซียนะครับมีแผน ได้ประกาศแผนการพัฒนาแหล่งประมงอันอุดมสมบูรณ์ใกล้หมู่เกาะนาทูน่า เพื่อยืนยันอำนาจอธิปไตยในบริเวณดังกล่าว พร้อมกับประกาศสร้างห้องเย็นใหม่ หวังเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นศูนย์กลางการประมงภายในสิ้นปีนี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่จีนกับอินโดนีเซียนะครับขัดแย้งกันในหมู่เกาะ นาทูน่า เพราะหลายปีที่ผ่านมานั้นอินโดนีเซียก็มีการกีดกันและก็จับกุมระเบิดเรือของ เรือประมงของชาวจีนนะครับโดยไม่ให้จับปลาในเขตน่านน้ำของตนและเคยยึดพร้อมกับระเบิดทำลาย เรือประมงของจีนหลายร้อยลำเช่นเดียวกันทำให้จีนนั้นเกิดอาการไม่พอใจและก็บาดหมางกับอินโดนีเซียเรื่องของการที่ขอเรือคืน เมื่อจับเรือไปแล้วเนี่ย จีนก็มีการเจรจาจับกับทางด้านของอินโดนีเซียว่าขอให้อินโดนีเซียนั้นปล่อย เรือประมงของสัญชาติจีนออกมาซะโดยดี แต่อินโดนีเซียไม่ยอม ก็มีการระเบิดและก็เผาทำลายทิ้ง ทำให้จีนนั้น มามันกริ้ว <laughs> มาไม่พอใจอย่างมากนะครับขอดีๆหรือก็ไม่ให้หรือจะหาเรื่องหรือไง <laughs> และสุดท้ายก็เป็นนำประเด็นเรื่องของการพิพาทที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันต้องดูนะฮะเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของความอ่อนไหวนะครับเป็นเรื่องของนโยบาย soft loan ไม่ใช่ soft loan ดิ ซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ ซึ่ง จีนเองเมื่อหวังจะเอาใจ หรือ จะซื้อใจกับทางด้านของประเทศในภูมิภาคอาเซียนก็จำเป็นจะต้องมีการ นะฮะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหรือสละ สิ่งที่ไม่สมควรที่จะไปแย่ง จาก ชนชาติในอาเซียนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่เกาะทะเลจีนใต้นะครับเขตเศรษฐกิจทั้งหลายที่จีนนั้นได้ลากเส้นมาถึง 2,000 กิโลเมตรจาก พื้นที่ชายฝั่งของจีนนั้น ทำให้เกิดข้อที่ครหาว่า เห็นแก่ได้หรือไม่นะครับการลากเส้นขนาดนี้นำไปสู่เรื่องของการที่ไม่ได้รับการยอมรับจากประเทศทั้งหลายในทะเลจีนใต้ที่เป็น คู่พิพาทนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์มาเลเซีย เวียดนามอินโดนีเซียบรูไน ไต้หวัน ซึ่งเป็นประเด็นที่ เกิดข้อพิพาท และแน่นอนนะครับการที่จะต้องให้ ประเทศพี่เบิ้ม อย่างอเมริกาเข้ามาช่วยสนับสนุนเพื่อต่อกรกับอำนาจของจีนโดยมีทั้ง ญี่ปุ่น ออสเตรเลียและก็ ทางด้านของอินเดียเข้ามาร่วมซ้อมรบนะครับเพื่อเป็นการย้ำเตือนทางจีนว่า คิดดูให้ดีนะ <laughs> ทบทวนให้ดีนะ จะทำอะไรนะฮะให้คำนึงถึง มิตร ถึงผลประโยชน์ส่วนรวมด้วยเพราะไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามขึ้นแต่ถ้าเกิดสงครามก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดเรื่องของความสูญเสียตามมา นี่ฮะเป็นเรื่องของการเจาะลึกนะครับความขัดแย้งใน ผลประโยชน์ในทะเลจีนใต้ ครับโดยกับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชมอด็อกเตอร์ชาลอขอบคุณไปยังนะครับ น้ำส้มคั้นใหม่สดสะอาดทุกวันจาก ภูเรือนะครับพร้อมบริการส่งท่านถึงบ้านเช่นเดียวกันขอบคุณไปยัง ผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปนะครับไร่ดรชาลอได้ไร่ดรชานะครับเรื่องของมะขามแปรรูปทั้งหลายนั้นทำมะขามแช่อิ่มมะขามหวานมะขามแปรรูปเตรียมพบกันเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปกันนะครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชมรมดรชา เรื่องราวชีวิต สองมือลิขิตมา สู้กับโชคชะตา เอาวิชามาต่อสู้ สร้างความดีงาม สมญานามตามลำลือ ว่าผมนั้นหรือ ดร.ชาลอ ดร.ชา ดร.ชา โซ กราว สวัสดีครับพี่